Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Julong Channel แล้ววันนี้เราก็อยู่กับคอนเทนต์ Kaiju Universe นะครับ หลายคนน่าจะรู้กันดีว่าตอนนี้ map เนี่ยกำลังปิดปรับปรุงอยู่นะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อย่างที่รู้ไป แต่เมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี้แอดมินก็มาอัปเดตข่าวและให้ความหวังผู้เล่นเรื่อยๆนะครับ และความหวังใหม่ที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือ ข่าวใหญ่จะมาภายใน 2 อาทิตย์ นั่นแหละครับ ผมว่ารู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันว่ามันจะเป็นข่าวอะไร ซึ่งหลายคนก็ดีใจกันใหญ่นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวที่ผ่านมาให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Kaiju Universe เลยนะครับ งานหนักมากไปกรุงเทพไปถ่ายคลิปมาเยอะนะครับนะคลิปล่าสุดคือจุลงพาเที่ยว Godzilla X Kong The New Empire รอบ fan meeting นะครับในโรงหนังเดี๋ยวรอดูกันในช่อง Julong Channel นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวที่1นะครับ การแก้บั๊กของเกมเวอร์เลตได้แจ้งข่าวมาว่าระหว่างที่ map น่ะถูกปิดเนี่ย ทีมงานของเขาก็ได้ทำการแก้บั๊กต่างๆนานาใน map ไม่ว่าจะเป็นการแก้บั๊กเสียง เอฟเฟกต์แอนิเมชันทุกๆอย่างเลยนะครับ เขาจะแก้ไขทั้งหมดนะครับ รวมถึงไอ้อะไรอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะแก้ไขไอ้ Godzilla 2019 ที่มันแบบพ่นไฟแบบขึ้นฟ้า ถ้าพ่นไฟขึ้นฟ้า ถ้าใครยังจำได้นะครับ คือปกติมันต้องพ่นไฟขึ้นฟ้าแบบปกติใช่ไหม แต่ว่าแบบ ในหลายคนน่าจะรู้ว่าแอนิเมชันมันแบบออกปากแล้วตัวมันคือแบบแข็งทื่อทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็รู้สึกผิดหวังกับโมเดลแบบนี้ได้มาก มาข่าวที่2ครับ ก็คือ Soundtrack หรือเสียงเพลงประกอบนั่นเอง อันนี้ผมค่อนข้างแบบเชื่อเลยว่าเราสามารถเลือกเพลงจากหนัง Godzilla หรือไคจูแต่ละเรื่องได้นะครับ ข่าวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ งั้นไปต่อข่าวต่อกันเลย ข่าวที่ 3 การให้รางวัลเมื่อเลเวล 100 อันนี้ผมค่อนข้างที่จะสนใจมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราเวลตันเนี่ย มันจะได้อะไรมากกว่าแค่แบบเงินอะไรอย่างเงี้ย แอดมินเขาบอกว่าอาจจะได้ G-Cell เพิ่ม หรือเราอาจจะได้แบบตัวละครใหม่มาวะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาบอกมาแค่นี้เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูตอนเกมเปิดนะครับว่ามันระบบนี้มันจะเป็นยังไง ข่าวที่ 4 ครับ
Okay.
การพัฒนาระบบการบินของเกมนะครับ หลายคนน่าจะรู้กันดีว่าเป็นข่าวที่ดีของผู้เล่นที่มีตัว main เป็นตัวบินหลาย ๆ ตัวนะไม่ว่าเป็น Destroyer หรือ Monster Zero โอ้ยกัดลิ้น ผมว่าเขาน่าจะแก้เวลาเราแบบบินขึ้นเนี่ย เวลาเราสู้บางทีมันบั๊กไงครับ เขาเลยอาจจะแบบทำให้hitbox มันดูสมจริงกว่าเดิม แล้วก็เวลายิงลำแสงอ่ะอาจจะดูsmooth กว่าเดิมก็ได้ครับเวลาเราบิน ข่าวที่
Okay.
5 อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ครับว่าเป็นระบบใหม่เท่าหรือเปล่า มันคือระบบถ่ายรูปนั่นเอง ระบบนี้ไม่ชัวร์100%ว่าเป็นระบบถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าเวอร์เลตได้ปล่อยภาพหลุดเป็นรูปนะครับ ที่เขามันเป็นโทรศัพท์ iPhone รุ่นเก่าอ่ะ แล้วก็ในนั้นมีฟีเจอร์เป็นเจ็ตจากัว Singular Point อันนี้ไม่รู้ว่าแอดมินตัดต่อมาแกล้งหรือมันเป็นระบบใหม่ของเกมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะ ข่าวที่ 6 ไคจูตัวใหม่ อันนี้หลายคนน่าจะว้าวแล้วให้ความสนใจมากนะครับ ตัวที่มาแน่ๆนั่นก็คือ Little Godzilla นะครับ เพราะว่าเขาปล่อยรูปหลุดมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแต่ว่าผมว่า Little Godzilla ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะสนใจกับไคจูจาก Godzilla X Kong The New Empire นะครับ นั่นก็คือ Godzilla Evolve Kong ที่มี Beast Scope แล้วก็ Skar King แล้วก็ซูโก้แล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมายครับ ผมไม่ spoil อันนี้คือการคาดเดาล้วนๆนะครับ ว่าแบบถ้ามันเปิดเกมมาเนี่ยเขาอาจจะอัปเดตมาให้พร้อมเลยหรือเปล่า หรือว่าเราต้องแบบรออีกสักประมาณ 2 หรือ 3 เดือนกว่าเขาจะทำโมเดลเสร็จนะครับ แต่ระหว่างที่เกมปิด ผมว่าเขาน่าจะทำโมเดลแล้วนะก็มีประมาณแค่นี้นะครับสำหรับข่าว Kaiju Universe ที่ผมจะมาอัปเดตให้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าว Kaiju Universe ก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ฟังเพราะว่าช่องผมไม่ค่อยได้ทำ Kaiju Universe เลย หลังจากแบบมันหายไปเนี่ย ก็ไปหาคอนเทนต์อื่นทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลงพาเที่ยวจุลงรีวิว จุลงอะไรต่างๆนานา ครั้งล่าสุดก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไป fan meeting มานะครับ มาเดี๋ยวในคลิป fan meeting ที่ผมกำลังจะตัดต่อลงเนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกันนะครับ แล้วก็ไปเจอกับพี่แบมไคจูคิงดอมแล้วก็พี่แชมป์จอดอ just do it ด้วยนะครับหลายๆคนเลย ก็ถ้าใครแบบอยากให้ Kaiju Universe กลับมา ก็ขอให้อดทนรอนิดนึงนะครับ แล้วก็เลิกถามได้แล้วครับว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมา เมื่อไหร่มันจะกลับมา เมื่อไหร่มันจะกลับมา คือเป็นคำถามยอดฮิตไปแล้ว ผมก็อยากจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ มันเหมือนตอนอะไรอ่ะ ปี 2021 ที่มีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่ 99 จะ remodel ครับ โคตรหลอนเลยคำ พูดกี่ครั้งก็หลอนเนี่ยคำเนี้ย ประมาณนี้แหละครับสำหรับการอัปเดตข่าวรอบที่ 2 ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ Julong Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วภาวนาให้ Kaiju Universe กลับมาไวๆเนี่ยตอนนี้เหลืออีก1 อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ไปก็ เดี๋ยวข่าวอาจจะออกแล้วพอดีก็ได้มั้ง เดี๋ยวรอดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ Julong Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ